สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดราม่าก็เอาไม่อยู่จ๊ะนงผณีควงคู่เพื่อนซี้เอมปังงานแน่นมากก่อนหน้านี้แม้จะเจอดราม่าเรื่องที่ว่าเมาจนถูกหามลงจากเวทีคอนเสิร์ตทั้งที่ยังแสดงไม่จบเพราะบรรดาแฟนๆตั้งใจไปชนกับนักร้องลูกทุ่งสาวจ๊ะนงผณีมหาดไทยแต่สาวจ๊ะก็ไม่แคร์ยังลงภาพที่ตนเองไปแสดงคอนเสิร์ตที่ต่างๆพร้อมชนแก้วกับแฟนเพลงซึ่งก็มีแฟนเพลงจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งยังบอกรอคอยที่จะได้ไปสนุกในการแสดงคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆบางคนก็ถึงขั้นบอกว่าพร้อมชนกับนักร้องสาวซึ่งหลังจากที่มีดราม่าเรื่องดังกล่าวขึ้นมานั้นก็ไม่ได้ทำให้คิวงานของนักร้องสาวน้อยลงเลยแต่ตรงกันข้ามกลับคิวแน่นกว่าเดิมโดยในเดือนสิงหาคมนี้คิวงานของนักร้องสาวเต็มทั้งเดือนแล้วณทีนี้เรื่องความฮอตต้องยกให้กับนักร้องสาวจ๊ะนงผณีและยิ่งได้เพื่อนสาวอย่างเอมวิทวัฒน์มาช่วยเสริมทัพทำให้โชว์ของนักร้องสาวสีสันจัดจ้านมากขึ้นเรียกว่าตอนนี้ถ้าที่ไหนจะจ้างงานของสองเพื่อนซีนี้ต้องรีบจองกันนะครับเพราะตอนนี้คิวทองมากทั้งงานคอนเสิร์ตและรายการต่างๆรอคิวเพียบท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ